อุปสรรคของครีเอเตอร์ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทเนาะ อีกตามเก่าตามเคยนะครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอุปสรรคนะครับ หรือว่าปัญหา ที่พี่น้องชาวครีเอเตอร์เฮานะครับ สิได้พบได้พ้อกันนะครับ บ่ว่าตั้งแต่มือใหม่ จนผ่านการสร้างรายได้ไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเป็นเรีลนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้ากันเนาะนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องสรุปให้ทั้งมือใหม่แล้วก็ทั้งคนที่ผ่านไปแล้วเนาะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็จะได้รับข่าวสารดีๆ นะครับ ที่จะอัปเดตให้เนาะนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ สำหรับครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ ที่บ่ทันผ่านการสร้างรายได้นะครับ ที่ยังหาผู้ติดตามนะครับ หรือว่าหา 60,000 นาทีเนี่ยนะครับ อุปสรรคที่จะเจอนะครับ หนึ่งก็คือเวลาที่เฮาหาผู้ติดตามหลายๆ แม่นบ่ครับพี่น้องนะครับ กดติดตามหลายๆ เซลซันก็จะเบิดอายุนะครับ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่านะ เวลาที่เซลซันเราเนี่ยนะครับ มันหมดอายุนะครับ เราก็พยายามนะครับ อย่าไปกดติดตามหลายนะ บ่ว่าสิเป็นเวลาเฮาติดตามเพื่อน หรือว่าเวลาเฮาคอมเมนต์เพื่อนเนี่ยนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮา ระบบมองว่าเราเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ระบบก็จะทำให้มันเด้งออกเนาะ เวลาที่เฮาเบิด เซลซันเฮาเบิดอายุเนี่ย มันจะเด้งออกนะครับ สำหรับผู้ที่ฮู้รหัสผ่านเนี่ย ก็จะเข้าใหม่ได้นะครับ เวลาที่บ่ฮู้ล่ะ ก็สิต้องไปหารหัสผ่านอีกนะครับ ยุ่งยากเนาะ ก็เตือนมือใหม่ๆ เฮาไว้นะครับ อย่าไปคอมเมนต์หลายนะครับ อย่าไปกดติดตามหมู่ถี่ๆ นะครับ เพราะระบบจะมองว่าเราเป็นสแปมนะครับ สำหรับการหา 60,000 นาทีเนี่ยนะครับ บางคนก็จะหายาก แต่ว่าบ่าวนัทให้แนะนำไปว่าให้หนึ่งนะครับ ก็คือให้ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดเนี่ยจะช่วยให้เราได้เวลาที่เยอะขึ้นนะครับ บางคนก็จะมีคำถามว่าไลฟ์สดบ่มีคนเบิ่ง เป็นจั่งใดล่ะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบ่าวนัทนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วเนาะว่าไลฟ์สดเนี่ย ต่อให้เราไม่มีคนดูตอนนั้นนะครับ แต่หลังจากเราไลฟ์ผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับ มีคนกลับมาดูเนี่ย มันก็เป็นเวลาสะสมของเรานะครับ เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยเป็นชั่วโมงยาวๆ เนาะ เป็นชั่วโมงยาวแล้วก็ เวลาที่คนกลับมาดูตอนหลังให้เนี่ย มันก็จะได้เวลาเหมือนเดิมนะครับ แนะนำเพิ่มเติมก็คือปักหมุดไว้ก็ได้นะครับ หลายๆคนเนี่ย ผมเห็นเอาคลิปเรียวไปปักหมุดไว้นะครับ บางทีเนี่ยคลิปเรียวเนี่ย ยอดวิวสูงจริงนะครับ แต่ว่าเวลาการสะสมเนี่ยมันน้อยเนาะ เพราะว่าเราทำคลิปเรียวเนี่ย 15 16 15 20 วินะครับ หมื่นวิว พันวิว หมื่นวิว แสนวิวนะครับ ล้านวิว ก็ลองคูณกันดูนะครับ มันได้เวลาไม่เยอะ ถ้าแนะนำก็คือให้เอาคลิปสตรีมนะครับ ปักหมุดไว้นะครับ มันจะได้เวลาเยอะเนาะ เวลาเพื่อนไปดูเนี่ย อย่างผมไปบ้านเพื่อนๆใหม่ๆเนี่ย ผมก็จะดูคลิปแรกให้เนี่ยนะครับ มันจะได้ยาวๆนะ หรือว่าหลายๆคนเลยแหละ ผมเชื่อว่าเวลาที่เขาไปบ้านใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆเนี่ย เขาจะดูกันที่คลิปแรก คลิป 2 คลิป 3 นะครับ มันก็จะได้เวลาเยอะขึ้นนะ ถ้าเราไปดูคลิปเรียวเนี่ย แป๊บเดียวมันก็หมดนะครับ มันก็ดูรอบเดียวนั่นแหละเนาะ เพราะว่าดูหลายรอบเดี๋ยวก็ระบบมองว่าเป็นสแปมอีกนะครับ ตรงเนี้ยก็จะได้เวลาเยอะขึ้นนะครับ ส่วนคนถามต่อมานะครับ ก็คือทำคลิปเรียวเนี่ยนะครับ เราช่วงสะสมเวลานะ เราก็รีมิกไปนะครับ รีมิกขึ้นให้มันได้เวลาเยอะๆ รีมิกคนอื่นนะครับ มันก็ได้เวลาเหมือนกันนะครับ สะสมเวลาเหมือนกัน ได้เวลาเหมือนกันสำหรับการรีมิกนะครับ ก็ได้เวลาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกันนะครับ มันก็รีมิกมันใช้เวลาไม่เยอะนะครับ แต่เลือกให้รีมิกเนี่ย ให้เลือกช่อง ให้เลือกคลิปที่มันถูกกฎระเบียบนะครับ เราจะได้ไม่ผิดกฎผิดระเบียบกันนะครับ ต่อมาสำหรับคนที่ผ่านแล้วอุปสรรคหลักๆเลยเนาะ ก็จะคือการลงคลิปนะครับ ลงคลิปไปแล้วคนดูน้อยนะครับ คนดูน้อย เดี๋ยวขอกลับไปมือใหม่หน่อยสักหนึ่งนิดนึงนะครับ มือใหม่อย่าลืมเปิดนะครับ คอมเมนต์ด้านล่าง ผมเห็นหลายๆคนเนาะที่ไปเนี่ย บางทีไม่เปิดคอมเมนต์ให้นะครับ ก็เสียดาย พอไปดูแล้วคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ก็เป็นที่เสียดายเนาะนะครับ อย่าลืมกันเด้อนะครับ ของใครที่ยังไม่ได้เปิดคอมเมนต์ให้ด้านล่างไปเปิดด้วยนะครับ ต่อคนผ่านแล้วนะครับ คนผ่านแล้วเนี่ย ก็จะอุปสรรคก็จะเห็นกันเลย คือลงคลิปแล้วไม่มีคนดูนะครับ ลงคลิปแล้วคนดูน้อยนะครับ ย้ำว่าคนที่ผ่านแล้วเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจเนาะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ วันนี้ AI ไม่ดัน วันหลัง AI ก็จะดันนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือการที่เรา เขาเรียกอะไรอะ ช่วยกันนะครับ เราไปเยี่ยมบ้านเพื่อน เพื่อนก็กลับมาเยี่ยมบ้านเรา ก็จะมาดันคลิปกันขึ้นไปนะครับ ดันคลิปกันขึ้นไป อย่าไปมองแค่ว่าคลิปเรียวนะครับ สตรีมก็สำคัญนะครับ บางคนเนี่ยไปมองแค่คลิปเรียวนะครับ จริงๆ สตรีมมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะคลิปไหนก็สำคัญทั้งนั้นสำหรับคนผ่านนะ แต่ว่าในการสร้างรายได้เนี่ย ผมมองว่าสตรีมยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ลองดูดีๆ นะครับ สำหรับบางคนที่โฆษณาเข้า 2-3 ตัวเนี่ยนะครับ เพราะว่าสตรีมเป็นโฆษณาเคลื่อนไหว เพียงแค่เราอาจจะดูโฆษณาไม่ถูกต้องนะครับ หลักของการดูโฆษณาเนี่ยมันมีการเข้าไปกดดูโฆษณาด้วย บางครั้งคนอาจจะดูแค่เผินๆ นะครับ โฆษณาที่มันวิ่งเผินๆ แล้วก็โฆษณาท้ายที่มันไอ้นี่ มันมาแล้วก็ไม่ได้กดเข้าไปดูนะครับ เหรียญมันก็เลยขึ้นน้อย ผมเคยทำคลิปการดูโฆษณาไปให้แล้วนะครับ ในช่องนัทน้ำฝนเนี่ยแหละนะครับ เพื่อนๆ ลองไปดู ผมทำเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้วิธีเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราดูคลิปถูกเนี่ยนะครับ แล้วก็ถูกวิธีทั้งตัวเราที่ดูให้เพื่อนแล้วก็เพื่อนมาดูให้เราเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าไม่นานเกินรอท่านก็จะได้ 100 เหรียญนะครับ แต่ถ้าใครดูผิดวิธีเนี่ย ทำเป็นปีมันก็ไม่ถึง 100 เหรียญนะครับ เพราะว่าไม่กดโฆษณาให้เขานะครับ เราอย่าลืมว่าเราได้จากค่าโฆษณานะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยฝากกันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติม หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ กดติดตามสนับสนุนด้วย ขอบคุณครับ